ทดลองให้งูกินทั้งเป็น เรื่องราวการทดลองให้งูกินนี้เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสารคดี Discovery Channel นักธรรมชาติวิทยาชาวอเมริกัน พอลโรโซลี วัย ยี่สิบเจ็ด ปี และทีมงานนับสิบคน ได้คิดโปรเจกต์อันน่าตะลึง ในหัวข้อถูกงูกินทั้งเป็น โดยพวกเขาจะไปที่แม่น้ำอเมซอน ซึ่งเป็นที่อยู่ของงูอนาคอนดา ยาวถึง หก เมตร พออธิบายว่าเขาจะใส่ชุดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัย ติดไมค์และกล้องไว้สำหรับจับภาพ และสื่อสารกับทีมงาน จากนั้นเขาก็จะเข้าไปในป่าอเมซอน แล้วพอก็จะล่อให้เจ้างูยักษ์ออกมา โดยวิธีการราดเลือดหมูสดๆ ใส่ตัวเองให้ชุ่ม ทว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่คาดคิด อย่างแรกเลยก็คือ งูนั่นไม่ใช่ตัวที่พวกเขาเล็งไว้ แต่เป็นแต่เป็นงูที่มีขนาดเล็กกว่าและอย่างที่สอง ในจังหวะที่งูอ้าปากกว้าง พร้อมที่จะเขมือบพอลงท้องจริงๆ พอก็ได้ร้องให้ทีมงานช่วย โดยบอกว่าแขนของเขาถูกงูรัด และมันกำลังจะหักเป็นเสี่ยงๆแล้ว ทำให้การถ่ายทำต้องยกเลิกกลางคัน ทีมงานเร่งเข้าไปช่วยเหลือพอ และส่งเจ้างูยักษ์กลับเข้าป่าอย่างปลอดภัย งูอนาคอนดานับเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีน้ำหนักมากที่สุดในโลกอีกด้วยเมื่อโตเต็มที่พวกมันอาจจะยาวได้ถึง เก้า เมตร และหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม พวกมันมักจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ในทวีปอเมริกาใต้ และเกาะตรินิแดด เนื่องจากงูยักษ์ประเภทนี้ไม่มีพิษ เมื่อพวกมันล่าเหยื่อได้ก็จะลากลงไปในน้ำ จากนั้นก็เอาหางพันรอบตัวเหยื่อ แล้วค่อยๆบีบจนกระดูกหักทั้งตัว แล้วกลืนลงท้องไปในคำเดียว มันสามารถกลืนกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้ เนื่องจากสามารถอ้าปากได้กว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ตามปกติแล้ว อนาคอนดาจะหลีกเลี่ยงมนุษย์ และมนุษย์ก็ไม่ใช่อาหารหลักของพวกมัน